สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูหนุ่มๆรำกันนะคะ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮา
โจ้ไม่มองรองเท้าอยู่ใกล้ๆกัน ไม่เห็นบอตอเลย ดูโจ้นะครับสังเกตโจ้นะครับเขาไปทิศไหน
ดูนะคะดูนะคะ แต่ละคนนะคะลีลาท่าท่ารำไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนหมอหนุ่มนี่โอ้โห อ่อนซ้อยนะคะ ผิวไหวนะคะ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับ
สามคนท้ายเนี่ยชุดบันเทิงเนี่ย
สมดามละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ส่วนหมอหนุ่มกับวีออสนี่คะ ก็ลีลาก็ต่างกันนะคะ แต่ละคนก็จะน่ารักไม่เหมือนกันนะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ส่วนหมอหนุ่มนี้ จะไปทาง ออกผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะคะ จะไม่แมนเท่าไหร่นะคะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ดูโจ้เลยครับเขาหันไปไหนไม่สนใจหันมองข้างนะตลอดโจ้ โจ้ยกจอกใครหันไปไหนไปคนละทิศคนละทาง ดูโจ้
เสือก็ขยับขยับมาทางนี้อีกหน่อย
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
หมอหนุ่มก็วาดลวดลายมโนรานะหมอหนุ่ม
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
โอ้ยหมอหนุ่มนะคะ
ย
ลีลา
แอดไม่บอกต่อยเห็นว่าลวดเยอะแต่สะโพกนี่แล้วแม่แต่มองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ไกลกันอะ
ออกลีลามากกว่าเพื่อนนะคะ หมอหนุ่มนะคะ อรสรอ้อนแอนนะคะ
เขาอยู่แบบเนี้ยจับไม่ได้ไง
หมอหนุ่มนะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนาะผู้ลำลองแต่ก่อนเนาะ
เป็นทั้งได้
แค่นี้ไปการ
เจ้าไหวปู
เป็นทั้งหญิงและชายอยู่ในร่างเดียวกันนะคะ
ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่
ลวดลายแต่ละคน
สู้ขึ้นน่ะละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
เอฟ ซีเห็นชัดไหมแอดยกสูงมาก
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็ดูโจ้เดี๋ยวก็ดูโจ้ตามหมอหนุ่มนะ
ท่านเอ๋ยออสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขเนาะละแม่นทุกทาน
ตลกอะไรคะ
เงินล้านละแม่นล้นเข่ง
แล้วคนละ
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้
หมอหนุ่มก็วาดลวดลายลีลาโจ้ก็ คนละทิศคนละทางนะโจ้อะ
อนำเด้อละนำเด้อ
สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ
บ่าวต่อยก็อ่อนช้อยก้นย้ายสะโพกย้าย
ค่ะ แต่ว่า วีออสวีออสกับ เสือพาไปนี่ตั้งใจมากเลยนะคะ ตั้ งใจรำมากนะคะ
เกรงไม่หมดอะสองคนนั้นน่ะ
ส่วนบ่าวต่อยก็จะลีลาของบ่าวต่อยนะคะ
หมอหนุ่มก็อาศัยความอ่อนช้อยโยกย้ายเด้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 
อ่า นั่นแหละ แม่ดาแม่ดาถึงว่าหญิงและชายอยู่ในร่างเดียวกัน
โจบอกไม่สนใจใครครับใครหันซ้ายกูหันขวา
นี่นะคะ ก็แต่ละ แต่ละท่านนะคะ แต่ละหนุ่มก็จะลีลาแตกต่างกันไปนะคะ
ยืนยืนให้มันนั่นหน่อยที่มันเข้ากล้องไม่ได้เลยอะ
ไม่
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับฝากช่องเสือพาไป
เสือ เสือเสือ ความจริงน่ะ เสือขยับมาทางนี้อีกหน่อย มันอยู่ใกล้กันเกินไป
อ๋อ
ไปอีกรอบไหมคะ
ยอดยอดยอดบอตอบอตอบอตอยืนให้มันนั่นหน่อยที่มันโอ้โหมันถ่ายไม่ติดหมดเลย
ค่ะ นี่นะคะหนุ่มๆนะคะ
ครับไปครับ
มีแต่หนุ่มๆนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาแม่คือเป็นจังได
โอ้ย โอ้เขาขอร้องอีกรอบนะคะ
หมอหนุ่ม หมอหนุ่ม ยืนยืนให้มันใกล้กันนิดนึงจะได้เข้ากล้องให้หมดเออมันมันเข้ากล้องไม่หมด
อ่ะชดเชยให้อีกรอบหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่นก็รำเดี่ยวให้รอบนึง
จ้ะ นี่นะคะ มารับชมหนุ่มๆรำกันนะคะ นี่รำให้สองรอบเลยนะคะ
ด้วยแรงศรัทธา
อ่า
จึงได้มาไหว้
ดันดันดันให้ด้วยนะคะรักใครชอบใครก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ดาด้วยนะคะ
วอนขอ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
เอฟซีจ๋า
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดานะคะ
ประทับอยู่กกอก
กราบขอบพระคุณอีกรอบค่ะ
ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
นี่นะคะ ให้ดูเบื้องหลังนะคะ นี่เบื้องหลังของเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้ หนุ่มๆนะคะ นี่ โอ้โห นี่ วีออสก็ลีลาไม่เบานะคะ
ดูดูโอกาสโยกย้ายศาลเจ้าพ่อ
เดี๋ยวก็จะชอบมั่งนะโจโจมาโจมา
สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮา
เออ
หมอหนุ่มสู้ๆนะคะหมอหนุ่ม
หมอหนุ่มเล่นก้นมากเลยลืมไปแล้ว
ในลองเชียร์นะคะ ตอนนี้ขนาดแม่ดายังอายเลยนะคะ เองนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่น
เริ่มแล้วนะคะ แต่ละท่านนะคะแต่ละหนุ่ม นะคะ ออกลีลาไม่เหมือนกันเลยนะคะ
เต็มที่ครับพร้อมเพรียงดีมากเลยครับ
ห้าหนุ่มวุ่นวายนะครับห้าหนุ่มวุ่นวาย
นี่นะคะก็คือน่ารักน่ารักของหนุ่มๆนะคะ อย่าลืมนะคะเอฟซีกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูโฆษณาให้แม่ดาด้วยนะคะ
เนี่ยหมอหนุ่มเนี่ยใหญ่เลยยักษ์สองยักษ์เลยเนี่ยสองยักษ์เลย
ให้บุญหนุนนำลูกหลาน
อย่างน้อยก็จะมีรายได้นะคะ ในการทำ YouTube นะคะ
ในทีนี้มองไม่เห็นนะคะเพราะว่าแอดยกสูง
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรค
ต่อไปนี้หมอหนุ่มจะเป็นขวัญใจ เอฟ ซี แล้วแหละหมอหนุ่มเนี่ย ต่อต่อเลยมองเลยโน่นมองไม่เห็นเลยอยู่ไกลเพราะว่ากล้องมันจับไม่ได้
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนางทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้
เสือพาไปก็ตั้งใจรำมากนะคะรำสวยนะคะ
วีออสน่ารัก นะ
เสือพาไป
นิสัยดี
ส่วนวีออนนี่ก็ตั้งใจจริงๆค่ะ แต่ว่าหมอหนุ่มนี้อุ้ยลีลาอ่อนช้อยมากค่ะ ขนาดผู้หญิงยังอายเลยนะคะ ความอ่อนช้อยนะคะ โอ้ยขยับมาอีกหน่อยค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าหากันแล้วนะคะ
โจ้หล่อเลยจ้ะ
ละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำ
โอ้โหคู่นี้นะคะ ใครนะคะ คู่นี้วีออสกับหมอหนุ่มนะคะ ใครเนาะจะ พิ้วกว่ากันนะคะ แต่ถ้าคุณอ๋อมารำนี้ก็คงจะพิ้วกว่านี้นะคะ เอวนะคะ
โดยกำกับโดยเสือพาไปเสือพาไปต้องคอยกำกับ ส่งเสียงดังๆไม่งั้นคุมไม่อยู่
นะคะ นี่คุณอ๋อก็ลีลาไม่เบานะคะ เวลามาลำนะคะแม่ดายังชอบดูเลยนะคะ แต่ละหนุ่มนะคะแต่ละหนุ่มแต่ละมุม
นะครับสามคนข้างหลังเริ่มชิดกันแล้วเริ่มแล้ว
ก็ลีลาไม่เหมือนกันนะคะ
โจ้นะโจ้จะกระโดดไปไหนก็ไม่รู้โจ้อะ
โอ้ยกระท้อนเข้าไปหากันหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้นะคะปลาขดเทนานะคะ ค่ะ กระท้อนเข้าไปหากัน ลำไปลำไป
ตอนนี้ห้าหนุ่มนี่รู้สึกว่าจะเป็นขวัญใจ
ผ่อนเขาหากันแล้วเด้อ
เอฟ ซี แล้วเนี่ยก็เลยเนี่ยหมอหนุ่มมัวยักษ์ก้นเพลิน ไม่รู้ว่าเน้นยักษ์หรือหมอหนุ่ม
ขยับขยับมาอีกหน่อยค่ะ
อันนี้ วิออสวิออสเล่นสายบนแน่ๆวิออสสายบนแน่แน่ หมอหนุ่มสายล่างวิออสสายบนแน่แน่แน่
โอ้ยเนาะ
วิออสสายอะไร
กำลังดีเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสนุกสนาน
หมอหนุ่มยืนเป็นว่าเป็นตายโอ้โห
น่ารัก
เหลือเกินหมอหนุ่ม
ทั้งนั้นเลยนะคะ หนุ่มๆนะคะขอบคุณค่ะ
ถูกใจเอฟซี